สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ ในวันที่ฝนตกนะคะ ตกลงมาอีกแล้วค่ะ แต่ว่าโชคดีที่ไม่มีลมนะคะ ไม่มีลมไม่มีฟ้านะคะ ก็เด็กๆก็เย็นสบายนะคะอ่าตกพอดีมากเลยนะคะ ฝนวันนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้พี่บุญทวีนะคะ ช่วงกลางวันนะคะ ก็จะนอนพักผ่อนเอนกายกันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มาดูอ่าเด็กๆกันนะคะว่าแต่ละตัวเขาอ่าอยู่ยังไงกินยังไงนะคะ ในช่วงกลางวันในวันที่ฝนตกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่บุญชูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่บุญมีค่ะ แอบมานอนตรงเปลนะคะ แอบมานอนตรงเปลค่ะ เย็นสบายมากเลยนะคะ วันนี้ถ้าลมไม่แรงนะคะ ลมไม่แรง ฝนก็จะไม่สาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องบุญตากับพี่บุญถึงของเรานะคะ ใส่ชุดสวยๆให้ก็ยังหลับได้นะคะ คือน้องง่วงมากนะคะ ทั้งทั้งใส่ให้ทั้งง่วงนอนนะคะ โอ้โห อันนี้พี่บุญวาดนะคะ มาในชุดชุดลายๆของเรานะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นพี่บุญโฮมนะคะ พี่บุญโฮมนะคะเนี่ยค่ะ ก็พากันหาที่หลับที่นอนกันแล้วนะคะ ใส่ชุดสวยๆหล่อๆมาให้พ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้อากาศดีจังเลยนะคะ เด็กๆก็ยังไม่มีไผ่เงินให้กินนะคะ <laughs> ก็ทุกท่านก็ชมเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้มีชุดสวยๆมาฝากค่ะ เนี่ยค่ะ ของพี่บุญชู โอ้ เขาให้แม่แต่งตัวให้ดีมากเลยนะคะ แต่งชุดไหนก็เอาอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่งจะง่วงนะคะ เพิ่งจะง่วงนะคะเนี่ย <laughs> ง่วงนอนกันค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ท่านได้ช่วยเหลืองวดรถแม่น้อยมานะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ เฮงเฮงปังปังค่ะ ท่านได้ช่วยเหลือมาโดยตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีรถเราก็ไม่มีอ่าสิ่งที่จะพาเด็กๆไปทำหมันไปหาคุณหมอหรือว่าไปซื้ออาหารให้กับเด็กๆนะคะ มันก็จำเป็นมากระหว่างแม่นกกับแม่น้อยค่ะ อันนี้จะเป็นน้องบุญเงินนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ